สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมช่อง YouTube mY HaRt mY soN โชติพระบ้านๆกลับมาอีกครั้งนะครับวันนี้ผมมีพระสมเด็จวัดระฆัง มาให้ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้รับชม เช่าบูชากัน อีกหนึ่งองค์นะครับ พระองค์นี้ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ใหญ่นะครับ พิมพ์เจดีย์ใหญ่ ซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะเคย คุ้นตามาบ้างแล้วนะครับหรือบางท่านอาจจะยังไม่ ค่อยคุ้นตานะครับ เรามาชมดู พิมพ์ทรงเนื้อหาขององค์นี้กันนะครับ องค์นี้เป็น พระที่ค่อนข้างที่จะกดแม่พิมพ์ได้ค่อนข้าง ชัดเจนนะครับชัดเจนหมายถึงว่า รูปทรงเส้นซุ้มองค์พระ ได้สัดส่วนนะครับ เชิงช่าง แกะบล็อกแม่พิมพ์ได้ค่อนข้างสวยงามนะครับค่อนข้างสวยงามนะครับ เราดูตาม รูปเลยนะครับ เส้นซุ้มจะเป็นแบบ เส้นซุ้มใหญ่สไตล์วัดระฆังนะครับ จะเป็นเส้นซุ้มแบบสมมาตรนะครับคือทั้งสองข้างนี่จะมีความ เท่ากันหรือใกล้เคียงกันมากกว่า เส้นซุ้มสมเด็จพระระฆังพิมพ์ พระประธานหรือ พิมพ์อื่นๆนะครับ เกศจะเป็นเกศแบบจดซุ้มนะครับแล้วก็จะมี กำไลตรงกลางของเกศนะครับ เราถึงจะมาถึงเศียรพระนะครับ ใบหน้าก็จะเป็นใบหน้าแบบผลมะตูมชัดเจนนะครับ แขนทั้งสองข้างนะครับ มีการทิ้งมาได้สัดส่วนสวยงามนะครับ ร่อง รักแร้ทั้งสองข้างตามภาพเลยนะครับ ทิ้งแขนโค้ง นิดหน่อยนะครับ ด้านซ้าย โค้งนิดหน่อยด้านซ้ายนี่จะเป็นเหมือนโค้งนิดเดียวนะครับแล้วก็หักเข้าหน้าตัก ส่วนด้านขวานี่จะโค้งออก นิดหนึ่งแล้วหักศอกนะครับ หักแขนเข้าหน้าตักนะครับ เรามาดูกันที่หน้าตักนะครับหน้าตักองค์นี้เราจะเห็นมี เส้นนะครับเส้นตรงกลางเนี่ยนะครับ ทำให้เรามองเห็นเหมือนเป็นการขัดสมาธิ หรือขัดสมาธิซ้อนสองชั้นก็ได้นะครับเหมือนกับซ้อนขาขึ้นมานะครับนี่แข้งซ้ายนี่แข้งขวานะครับ เราจะเห็นชัดเจนนะครับ ฐานชั้นที่1นะครับฐานชั้นที่1คือชั้นนี้นะครับปลายฐานด้านขวานี่จะเชิดขึ้นนะครับ เชิดมากขึ้นกว่าปลายฐานด้านซ้ายนะครับ ฐานชั้นที่2คือฐานสิงห์นะครับ ฐานสิงห์ ปลายด้านขวานี่จะ ชี้ออกมานะครับแล้วก็หักลงนะครับหักลง ชี้ออกมามากกว่าปลายฐานด้านซ้ายนะครับ หักมุมลงมาเป็นขาสิงห์นะครับ ฐานชั้นที่3คือฐานเขียงหรือฐานกระดานนี่นะครับ มุมฐานทั้งสองข้างนี่จะมีการ เฉียงค่อนข้าง balance กันนะครับเราจะเห็น รูปองค์พระนี่นะครับจะเป็น ทรงเจดีย์นะครับ ทรงเจดีย์นะครับนี่นะที่มาของทรงเจดีย์นะครับ ตรง รักแร้ด้านขวานี่เราจะเห็นมีชายจีวรโค้งหน่อยๆนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะขยายดูเนื้อหาและ เส้นสายขององค์พระนี้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมใกล้ๆก่อนนะครับ อันนี้คือภาพของพระองค์นี้นะครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะนี้ สีนี้คือจะสีเป็นสีออกเป็นขาวนวลนะครับขาวนวล ขาวนวลนะครับเดี๋ยวเรามาชม ใกล้ๆกันนะครับว่า เนื้อหามวลสารเป็นอย่างไรนะครับ นี่คือองค์พระนะครับองค์พระที่เรา ดูภาพรวมเมื่อสักครู่นะครับ เราจะเห็นที่ผนังคูหาพระนี่นะครับ จะมี แคลเซียมนะครับแคลไซต์ หรือผงโรยแป้งอะไรก็แล้วแต่ที่เรียกกันนะครับนี่นะครับ เกศจะเป็นเกศจดซุ้มเลยนะครับ จะป่องตรงกลาง นี่คือ พระ สมเด็จ พิมพ์เจดีย์ ใหญ่นะครับ หลายๆท่านก็น่าจะเคย ได้ศึกษาตามตำรามานะครับ ของลักษณะเกศของพิมพ์นี้นะครับ นี่ใบหน้าครับซอกแขนขวาเราจะเห็นชายจีวรที่ม้วนเข้านะครับ ที่หักเข้าตรงใต้รักแร้นะครับจะเห็น นี่ครับ ชัดเจนนะครับ ซอกรักแร้ซ้ายก็จะลึกนะครับค่อนข้างลึกทีเดียว สวยงามมากนะครับ ผนังคูหาพระเนี่ยเราจะเห็น แคลไซต์นะครับหรือ จะเรียกว่าแป้งโรยพิมพ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ค่อนข้างจะ ชัดเจนนะครับ ค่อนข้างจะขึ้นชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับหน้าตักเราจะเห็นมีเส้นนะครับ เส้นตรงกลางระหว่างหน้าตักเราจะเห็น แข้งซ้ายอยู่ด้านล่างนะครับแข้งขวาอยู่ด้านบนชัดเจนนะครับเพื่อนๆ ท่านผู้ชม อันนี้คือเส้น นี้คือเส้นสำคัญเลยนะครับ เส้นสำคัญเส้นนี้ นะครับ คือ ถ้าติดชัดก็จะถือว่าสดงดงามมากนะครับ เราจะเห็น ที่องค์พระเนี่ยเราจะเห็นมี ร่องเหมือนผ้าสังกติอยู่นะครับตรงด้านท้องนะครับ นี่ครับ เราจะเห็นมีร่องสอง มีเส้นขีดลงมาสองขีดแล้วจะเป็นร่องอยู่นะครับ มันเป็นผ้าสังคติ นะครับ นี่ครับแข้งซ้ายแข้งขวาซ้อนทับกันชัดเจนนะครับ ฐานชั้นที่1นะครับปลายฐานจะเชิดขึ้นนะครับ ปลายฐานด้านขวาจะเชิดขึ้น นี่ครับปลายฐานด้านขวาจะเชิดขึ้นนะครับ เชิดขึ้นมากกว่าด้านซ้ายนะครับ เป็นอัตลักษณ์ของ พิมพ์เจดีย์ใหญ่นะครับ ที่ควรจะมีนะครับและควรจะเป็นแบบนี้นะครับ ตามตำราเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เราพูดถึงตามตำรานะครับ นี่ครับเนื้อหามวลสารนะครับ ฐานสิงห์นะครับฐานสิงห์ปลายด้านขวานี่จะแบออกนะครับแล้วก็หักลง มันก็ตัดเฉียงขึ้นนะครับเฉียงขึ้นมากกว่า ด้านซ้ายนะครับปลายฐาน นี่คือครับ คราบสีขาวนะครับจะเป็นแคลไซต์แป้งโรยพิมพ์อะไรก็แล้วแต่นะครับขึ้นอยู่ ที่ร่องฐานทั้ง3ช่องเลยนะครับ ฐานชั้นที่3นะครับ ปลายฐานจะตัด คือมีความเฉียง ใกล้เคียงกันทั้งสองด้านทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่ครับ ชมตามภาพเลยนะครับท่านผู้ชม เราจะเห็นมีคราบฝ้าขึ้นที่ผนังคูหาพระค่อนข้างจะ หนาเลยทีเดียวนะครับ เหมือนเกิดการซ้อนทับกันเป็นระยะเวลา ยาวนานนะครับ ทำให้เกิดเป็นอย่างนี้ได้นะครับ และเราจะเห็นรอยแยกนะครับ ของเนื้อพระ ที่ผนังคูหาพระเหมือนกันนะครับ มีให้เห็น ให้ชมนะครับ ร่องรอยความ เป็นธรรมชาตินะครับ มีครบครับองค์นี้ ก็ เป็น องค์ที่ แกะบล็อกแม่พิมพ์ได้ค่อนข้างสมส่วนสวยงามนะครับ สมส่วนสวยงามนะครับองค์นี้ เราไปชมด้านข้างกันนะครับ อันนี้คือด้านข้างนะครับ ด้านข้างขององค์นี้จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีร่องรอยยุบ รอยย่นรอยแยกให้เราเห็นนะครับ ความเป็นธรรมชาติของการสร้าง พระที่มีอายุ เกิน 150 ปีขึ้นไปนะครับ วัตถุ มวลสารที่นำมาสร้าง ต้องมีการเปลี่ยนแปลง กายภาพนะครับ ไม่มากก็น้อยต้องมีให้เห็นนะครับ ทุกองค์นะครับ ส่วนใหญ่จะมีการเปลี่ยนแปลงกายภาพ ด้านนอกให้เราเห็นได้ทุกองค์นะครับ พระสมเด็จวัดระฆัง เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันครับ นี่คือด้านหลังของพระองค์นี้นะครับ ด้านหลังของพระองค์นี้จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับคือเนื้อด้านหลังของพระองค์นี้นะครับ ค่อนข้างมีความเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติมากทีเดียวองค์นี้นะครับ ถึงการกดพระ ความเป็นธรรมชาติ ก็คือ จะไม่เรียบสนิทเหมือนกับอัดด้วย เครื่องมือนะครับจะมีร่องรอย เป็นคลื่นนะครับเป็นคลื่น เป็นร่องเป็น รอยแยกให้เราได้เห็นนะครับ คือพระกดด้วยมือนะครับ ไม่ได้กดด้วยอุปกรณ์ที่ใช้เครื่องนะครับหรือ วัสดุที่ มี การกดด้วยน้ำหนัก มากๆนะครับอันนี้ใช้แรงคนกดด้วยมือนะครับ ด้วยมือไม่ได้ผ่านเครื่องมือนะครับ นี่คือเนื้อด้านหลังนะครับท่านผู้ชม สวยงามนะครับเป็นธรรมชาติ ร่องรอยที่ เราสามารถจะดูเนื้อหาข้างในได้นะครับ ตรงนี้ ครับท่านผู้ชม ชมไปตามภาพนะครับเม็ดดำเราจะเห็นอยู่กระจายเลยนะครับ องค์นี้ถ้าเราขยายด้วยกล้อง 300-400 เท่านี่เราจะเห็น เนื้อมวลสารค่อนข้างสวยงามนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ไปขยายนะครับ คงต้องถ้าจะขยายก็ต้องเป็นอีกคลิปหนึ่งครับเพราะความยาวมันจะมากไปนะครับ นี่ครับ เนื้อหาขององค์นี้นะครับ ค่อนข้างสวยงามเป็นธรรมชาตินะครับ รอยแยะรอยแยกนะครับ รอย ยุบ มีให้เราเห็นได้ค่อนข้าง ชัดเจนนะครับ ครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เจดีย์ใหญ่นะครับ ที่พิมพ์ทรง ค่อนข้างสวยงามนะครับสวยงามมากนะครับ เป็นธรรมชาติแล้วก็สวยงามมากนะครับองค์นี้ นะครับ มาให้ ท่านผู้ชม เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้เช่าบูชากันนะครับ สนใจสอบถามได้ที่เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ ในคลิปนี้เลยนะครับ เพราะบางที บางท่านถามมาในคอมเมนต์ผม ไม่ได้เข้าไป ดูทุกคอมเมนต์นะครับ จะไม่ทราบว่าท่านสอบถามมาในนั้นครับ ทางที่ดีก็สอบถามมาทาง เบอร์โทรศัพท์ที่ผมให้ไว้นี่นะครับ จะได้พูดคุยกันนะครับ เราต้องพูดคุยกันนะครับถ้าท่านสนใจจริงๆนะครับ หรืออยากจะสอบถาม รายละเอียดอะไรก็เชิญได้นะครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ